เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม ARK Survival Evolution มือถือนะครับผม วันนี้เราจะไปเล่นต่อกันเลยนะครับผม จาก part ที่แล้วนะ เดี๋ยวเราขอหาเซิร์ฟเวอร์แป๊บหนึ่งนะครับผม เซิร์ฟเวอร์ของเรานั้นจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ไหนเอ่ย เอาไม่เห็นมีขึ้นนะ เอาเซิร์ฟเวอร์ไม่ขึ้นวะ อ่า มาละ ค้างอย่างนี้ต้องมาแน่นอน อ่า lucky ร้อยไม่เอา ของเรามันเป็นอะไรวะ นี่ของเราอันนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ นี่ของเราเป็นอันนี้นะครับผม ที่เรา เล่นไว้นะ ผมก็ ไปเล่นมาแล้วล่ะ ไปเล่นมาฟาร์ม ฟาร์มก่อนที่จะมาเล่นให้ท่านผู้ชมดูนะครับผม โอเค เออ นี่ไง นี่ผมไปฟาร์มมา ผมไปทำของอะไรมาเต็มเลย รู้สึกว่าผมจะตายนะ นี่ เป็นไง เป็นไง ท่านผู้ชมดู ผมมี crossbow ด้วย ผมแบบ แบบว่าแตกต่างจาก part แรกอะไอ้ part ที่สองอะ part แรกนี่ยังอันนั้นนะดูโอ้ย ยังแจม โบเลยยังสุดอะดู บ้านซะด้วย มีบ้านแล้ว เป็นบ้าน เป็นบ้านแบบไม้อย่างดีเลยนะ ไม่เหมือน part ที่แล้วนะ นี่ตรงนี้ผมก็จะกะสร้างบ้านเป็นหลังนะ และข้างล่างก็จะเป็นบ้านเคลื่อนที่ได้นะ นี่ดูน้ำตกซะด้วย ว้าว สุดยอดไปเลยนะทุกคน วันนี้เดี๋ยวเราจะจับเอาเป็น อ่า ตัวนี้นะ มันชื่อว่าอะไรวะ พาราซอตัวนี้ เอาลูกดอกยาส เอาอันนี้ไปนะ หน้าไม้ เฮ้ย ไม่ใช่ crossbow ดิ ผมคาบมาใหม่นะครับผม ผมว่าใช้ดีนะไอ้ตัวนี้ เฮ้ย จับลิงเลยเลยด้วย เฮ้ย raptor โอ้ย raptor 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 ทำไงดี หนีไม่ได้ หนีไม่ได้ เต็มหัวไป โดน สลบ อ่า เรียบร้อย โอ้ได้ raptor ด้วยว่ะ ตอนนี้ เอ้า เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่ได้ ยังไม่มีเนื้อนี่ว่ะ ต้องไปเอาเนื้อนะครับผม ไม่มีเนื้อจำไม่ได้ จะบ้าหรือเปล่า เฮ้ย กล่องหายไปไหนหมดวะ โดนปล้นเหรอ สงสัยว่ะ มีคนมาปล้นบ้านเราเหรอ เออยังไม่ เนื้อปลานี่มันกินไหมวะ หาเอ้ยกูจะดูในกล่อง เนื้อปลามันกินไหม ลองลองเอาเนื้อปลาไปก่อน มาแบบไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลยอะ แรปเตอร์นี่มันไลฟ์สกาด ไลฟ์สกาดแต่ก็แพ้ลูกดอกพี่อยู่ดีไอ้น้องเออไปไหนนู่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 น นี่แรปเตอร์นี่ถือว่าดีนะ เดี๋ยวให้มันกินมันกินไหม เออกินกิน ยี่กินดีซะด้วย เดี๋ยวเอาให้มันไปหมดเลยอันนี้เราจะใส่นะ นี่ผมได้ครับชุดหนังมาด้วยนะ หนังโป๊อ่ะไม่ใช่ พูดไปเรื่อย <laughs> อันนี้ขาดเป็น narcotic ลูกดอกยาสลบนี่ต้องคราฟเป็น narcotic นะครับผม ต้องหาตัวฟาร์มละ ผมว่าเมื่อกี้ผมจะจับไอ้พาราซอสักหน่อยพาราซอหายไปไหนแล้ววะ ผมจะเอาพาราซอมาฟาร์มนะครับผมมาฟาร์มหินเออนั่นไงพาราซอ ไม่ไปฟาร์มหิน ฟาร์มหินหาอะไรเรา ถ้าจับในน้ำมันก็ จมน้ำตายไม่เอาดีกว่า ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ต้องหาตัวที่มันดีกว่านี้ ลิงนี่ฟาร์มได้ไหมฟาร์มไม่ได้หรอกเชื่อเชื่อเถอะ ตัวเล็กแค่นี้ <laughs> ตัวเล็กขนาดนี้จะขี่ได้ยังไง ตัวกรงเล็บน่าน่าสนนะแต่ว่าน่าจะจับยากน่าดู เพราะผมเพราะว่าผมเคยลองจับนั่นไงล่ะ แต่เราห้ามไปอยู่ใกล้มันถ้าเราอยู่ใกล้มันเราต้องยิงแน่นอน ถ้าเราไม่ยิงมันจะตีเรานะเราตายแน่นอนอ่ะ ถือว่ารุนแรงมากตอนนั้นเดี๋ยวเราไปฟาร์มเบอร์รี่ดำ พังๆไปก่อนเดี๋ยว ไปเช็คค่าสลบก่อนถ้าค่าสลบ มันน้อยเราก็จะได้มาคาบ narcotic นะไอตัวนี้อะไรอะไรมึงอะไรของมึงวะวิ่งมาทักทายเหรอ อ่าเรามีอุปกรณ์เหล็กแล้วบอกแล้ว พัฒนาขึ้นเยอะตาตาที่แล้วเราสร้างเรือไม้โง่ๆใช่ไหม อ่าเรือแล้วก็มีไม้โง่ๆตอนนี้เรือนั้นก็กลายเป็นบ้านหลังใหญ่เลยนะ แต่ตรงนี้กล่องหายไปไหนหมดแล้วไม่รู้ตรงนี้ก็เหลือ ตรงนี้ก็มีเตียงเอ้าเตียงทำไมเหลืออันเดียววะ จำได้เตียงมีอีกนะ เซิร์ฟออนไลน์ก็อย่างนี้แหละโดนปล้นบ้านเอ้ยเดี๋ยว บนไดนี่เหมือนจะพัง บนไดนี่ซ่อมได้ไหมขาดเป็นแทสแล้วก็ไม้ ช่างมันช่างมันเดี๋ยวเราไป ค่อยคาบเอาก็ได้ เออแล้วมันได้ขโมยเหล็กไปไหมวะ เฮ้ยมันไม่ได้ขโมยเหล็กไปนี่หว่าเอ้ยดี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  ถ้ามันขโมยเหล็กไปนี่ซวยเลยนะเนี่ย เหล็กนี่ขาดอีกสิบอันครับผมแล้วก็เดี๋ยวถ้าเป็น เป็นการทำไอ้เป็นการค้าไป อะไรของกูเนี่ย นั่นก็ทำเป็น นาโคติกไปด้วยเลยละกันเอ้า มันเอาไปหมดเลยเหรอเอ้า อ้าวคกอะไรหายหมดเลยอ่ะ โอ้ยนี่แสบอ่ะอย่าให้รู้ว่าเป็นใคร โอ้ยไม่น่าเลย ไม่น่าออกจากเกมเลย เราออกจากเกมไงครับมันเลยหายหมดเลยอ่ะ ไม่น่าไม่น่าไม่น่า เดี๋ยวเราไป โอ้ยไม่รู้จะทำอะไรก่อนเลยเนี่ยเอาเอาชิตินมาก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเอาจากแมลงนะครับผมชิติน ตีไม่โดนว่ะ โอเค นิ่งๆดิ โอเคได้ชิตินมายี่สิบ ตรงนี้เหมือนเห็น ไดโนเสาร์ ขาดหนัง งั้นก็แทงตัวนี้ไปก่อนเลยอย่างนั้นนะ แทงก่อนแทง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  โอเคแทงมาเออกระตุกชักกระตุก ขาดหนังก็ ตีหนังมาเลย โอเคตีหนังมาขาดอะไรอีกอะ เดี๋ยวดูโคกขาดอะไรอีกขาดเป็นหินนะครับผม ฟาร์มหินนี่เลย โอเคคาร์เฟสบลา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 ร้องเหี้ยอะไรกูเนี่ย โอเค ฟาร์มแป๊บเดียวน้ำหนักกูจะเต็มแล้วเนี่ย หรือว่าจะมาสร้างบ้านตรงนี้ดีวะ แต่ตรงนี้มันใกล้บ้านคนอ่ะดิ ต้องทำลายบ้านคนตรงนี้ทิ้ง เดี๋ยวเรา เอาเป็นว่าเราสร้างตรงนู้นอ่ะดีละ เดี๋ยวเราคราฟเป็นอ่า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 คกมาประมาณสองอัน โอเคครับคกมาสองอันไว้ตรง ไว้บนบ้านเลยดีกว่า บนบ้านใหม่เรา เอ๊ะหรือว่า นี่นี่เอาไว้ ตรงนี้ก็พังเหรอ ขาดไม้ห้า มึงจะขาดอะไรเยอะขนาดนั้น เอาเป็นอ่าวางไว้นี่แทนนะครับผม เดี๋ยวเรา เอามันตีกล่องโอ้มันตีไปหมดเลยอะ ของที่อยู่ตรงนี้แม่ง โอ้ยเครียดนะเนี่ย โมโหแทนนะเนี่ย โมโหแทนที่อะไรพวกกูก็เป็นคนโมโหใช่ปะ คนที่โมโหคือกูแล้วกูโมโหแทนใคร <laughs> กูตก ตกอีกแล้วเลย กูตกหลายรอบแล้วนะอุตส่าห์ทำรั้วแล้วยังตกอะอะไรวะคนนี่มันโง่จริงๆนะ <laughs> เฮ้ย ให้กูขึ้นไปสักที พวกผมว่าไว้ตรงนี้ดีกว่า พาราซอลตัวนี้มันอะไรของมันวะ เอาเป็น วางไว้ตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็ เอาคิตินเอ้ยไม่ใช่คิติน เอาเป็นเบอร์รี่ใส่เข้าไปแล้วก็เนื้อเน่าเนื้อเน่าเรามีอยู่ในกล่องในกล่อง โอ้ยเนาะ แบบไม่อยากพูดคำหยาบมากเลย ผมเฮ้ยนี่ไงไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเรามาหายโกรธละ นี่ขึ้นไป ขึ้นไป โอเค แล้วก็ใส่เนื้อเน่าไปนะครับผมแล้วก็คราฟเป็น ขาดเบอร์รี่ดำอ่ะ ขาดเป็นเบอร์รี่ดำ ดำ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  เห็น raptor เราอยู่นี่ ให้จับง่ายอยู่นะ เดี๋ยวเรายัด narcotic ให้มันกินยัดปากไปเลยเฮ้ยกูจะกินเองซะแล้ว นี่ยัดปากไป เออ narcotic ขึ้นดีว่ะ ค่าสรุปสีม่วงขึ้นดีมาก เดี๋ยวเรานี่ไงนี่ไง ของดีนี่ อะไรวะ เดี๋ยวเราต้องไปสำรวจ พื้นที่โดยรอบด้วยเดี๋ยวเราจะไปป่าเรดวูดกันด้วยถ้าเราได้ raptor แล้วนะ raptor เดี๋ยวเราจะอัพแต่ speed แล้วไม่อัพ damage นะ เอาเป็นตัววิ่งเอาเป็นตัวพวก เขาเรียกว่าพวกอะไรวะ เอาเป็นตัว พาหนะเออตรงนี้ระวังตกกูตกหลายรอบแล้ว <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอก อ่าแล้วกูก็เอ้ยแล้วกูก็นี่ห้ามพูดกูมึงโอเค ได้จะไป ขาดเป็น หนัง ไม้แล้วก็หิน ใช้ขวานจบเลย อันนี้หินได้ละ ที่เหลือไม้ ไม้ได้ละ ที่เหลือหนัง ที่เหลือจะเป็นหนังนะครับผม เดี๋ยวเราดูก่อน ของที่เราต้องใช้นะ หินนี่ขาดอยู่นี่หว่า ก็นึกว่าครบแล้ว โอเค หินนี่น่าจะครบแล้ว ขาดเป็นหนัง หนังที่หาได้จากไอตัวด้านล่างเลย ตกน้ำกูยังเจ็บโอ้อะไรของมันเนี่ย ซากกระตุกซากกระตุกซากกระตุก ไหนพาราซอพาราเซอร์ มันไปไหนแล้ว อย่าให้กูรู้นะไอ้เหี้ยนี่ โมโหนะ ไม่ใช่โมโหนะโมโห พาราเซอร์พาราเซอร์หายไปไหนวะ ทุบบ้านเขาทิ้งได้ไหม อาจจะเป็นไอ้นี่ก็ได้ที่มาตีบ้านเรา ขโมยของไปหมดทุบแม่งทิ้งเลย เกี่ยวกับขวางตาด้วยเนี่ย เอาหอกแทงน่าจะพังก่อน <laughs> หอกน่าจะพังก่อน ไม่เป็นไรเอาเอาให้มันรู้ว่ามีคนมาตีบ้านมันนะ เดี๋ยวเราเป็นอ่าเดี๋ยวอ่าครับได้เลยตรงนี้ เดี๋ยวเราวางไว้ตรงนี้ก่อน เผื่อเราต้องคาบ narcotic นะ narcotic เรานี่ใส่ไป เฮ้ยแต่เราก็ขาดเนื้อเน่า เนื้อเน่านี่ อยู่ในบ้านเนี่ยมี มีเต็มเลย ไหนๆกูมาบ้านแล้วทำไมกูไม่มานี่หรอวะ เสียเวลา รู้สึกหิวแล้วตอนนี้กูกำลังจะหลับ อ่าฮะ ได้สองอันอ่าแจ๋ว เดี๋ยวเราขอเกนเบอรี่หน่อยละกันละเนาะเอาเอาหันหน้าไม่ได้ เฮ้ยเรามีเนื้อแล้วนี่หว่าขอกินเบอร์รี่หน่อยละกัน โอเคเฮ้ยได้แล้วนี่นะเดี๋ยวเรามีเอ้ยเรามีที่ขี่แรปเตอร์แล้วเราอยู่ในตัว นี่เราได้ narcotic แล้ว เดี๋ยวเราคาบเป็นลูกดอก ลูกดอกยาสลบมาด้วยสองอัน โอเค ทำไมรอบสุดท้ายนี่กินยากกินเย็นยัง เราได้มาเราจะอัพแต่ narcotic เอ้ยอะไรคืออัพแต่ narcotic เราจะอัพแต่ speed นะเดี๋ยวเราจะไปป่า redwood กัน ได้ยังเอ่ย อ่าเฮ้ยไอ้เหี้ย <laughs> มึงเหลือไว้ทำไมวะเก้าสิบเก้าฟาดหัวจะไทยยังไงไหมฮะเอาไหมด็อกเตอร์ โอ้ยกูฮะ กูลูกดอกก็เปลืองยี่แปง ยิงมึงอ่ะ หรือว่าผมจะสร้างเป็นกองทัพแรปเตอร์ดีวะ เจ๋งนะเจ๋งนะกองทัพแรปเตอร์ แค่คิดก็เจ๋งแล้ว อ่าได้แล้ว raptor จ๋าพี่มาละจ้ะ raptor จ๋าพี่มาละจ้ะว้าวไอ้เชี่ยน้ำหนัก โอ้ย น้ำหนักนอน เอาเป็นว่าตามพี่มาละกันนอน ไม่ใช่ stop ไอ้เหี้ยกดผิด follow มา follow follow ตามมาตามมาวิ่งเร็วเปล่าอุ้ยกระโดดได้ด้วยว่ะ เจ๋งนะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยว ดูนี่เราครับอ่า นี่ได้ละครับได้ละ เอ้ยครับมาอะไรสองอันครับอันเดียว กดผิด กดผิดชีวิตเปลี่ยน เอาไว้บนนี้ ตัวละครร้องแม่งน่าเสียวมากเลย โอเคแล้วก็ เอาเนื้อ นี่ใส่เข้าไปแล้วก็เอาเป็นไม้ ใส่เข้าไป โอเค fire fire วิดีโอ fire อะไรของกู โอเค raptor เรา level up ก็ up น้ำหนักไปเลย raptor level up แต่ก็ยังวิ่งไม่ได้อยู่ดี raptor พี่ level up อีกแล้วอ๋ออ๋อกด up level ไม่ได้ปะ อ๋อกดลงไม่ได้วะอะไรวะเกิดอะไรขึ้น อะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะ เฮ้ยเกมอะไรอ่ะ เกมเป็นอะไรวะ เดี๋ยวเราเอา raptor ไปจอด ไว้ตรงนู้นดีกว่า ให้เกมเป็นไรเนี่ย ทำไมกดอะไรไม่ได้เลย เดี๋ยวเราเอา raptor ไว้ไหนดีนะ raptor ว่ายน้ำได้ไหม โอ้ยช้าจัง เอาเป็นว่า raptor ไปอยู่ตรงนู้นแล้วกัน ออกซิเจนลดไหม แต่ทำไมกูรู้สึกว่ากูกำลังจมๆไปเรื่อยๆวะ อยู่อย่างนี้ไม่ดีแน่นอน เดี๋ยวเราเอาไดโนเสาร์ขึ้นบ้านกันนะครับผม โอเคนะ สำหรับแรปเตอร์ในวันนี้นะครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้ก็เอ้ยมึงยกหัวทำไมวะ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปดีๆใหม่ๆ คลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอประมาณห้าไลค์นะครับห้าไลค์ผมขอแค่นั้นแหละห้าไลค์อ้าว ปูเด้งออกเลย <laughs> ขอห้าไลค์นะครับผมเป็นกำลังใจในการจับแรปเตอร์ใหม่นะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ